Tesla SpaceX Model R ไฮเปอร์คาร์ในฝันรีดพลังได้ถึง 2,950 แรงม้า จะเป็นยังไงมาดูกัน จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมีคนคิดจะใช้รถไฟฟ้ามาประกอบรวมกันกับจรวดของ SpaceX ออกแบบตามฝันเพื่อให้เป็นรถไฮเปอร์คาร์ที่รีดแรงม้าได้มากถึง 2,950 แรงม้า โดยเมื่อไม่นานมานี้นะครับ มีนักออกแบบชาวเยอรมัน ชื่อนายแม็กซ์สไปเดอร์นะครับ ได้ออกแบบรถยนต์ไฮเปอร์คาร์ในนามของ Tesla SpaceX Model R โดยเป็นการออกแบบตามจินตนาการนะครับถ้านำรถยนต์ไฟฟ้าของ Tesla และก็จรวดของ SpaceX มารวมตัวกันให้เป็นไฮเปอร์คาร์ขึ้นมาคันหนึ่งเนี่ยจะออกแบบมาได้โหดแค่ไหน ซึ่งนายชไนเดอร์นี้นะครับได้เป็นนักออกแบบที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับ ได้ร่วมงานทั้ง Audi ทั้ง Mercedes-Benz Volkswagen Mitsubishi ซึ่งได้ออกแบบรถมาอย่างมากมายนะครับ หากใครอยากติดตามผลงานแกนะครับ ตอนนี้แกเปิดช่อง YouTube นะครับ ชื่อช่อง This is to the Max และได้ปล่อยคลิปแรกนะครับ ในการนำเสนอการออกแบบรถยนต์ที่นำเอาสไตล์ของยานอวกาศ SpaceX มาผสมผสานกับสไตล์ของรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง Tesla และสิ่งแรกที่เห็นสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ในการออกแบบนั่นก็คือ Tesla SpaceX Model R หน้าตาจะคล้ายกับรถแข่งมากมากจนมองว่าน่าจะไม่สามารถวิ่งได้บนถนนทั่วไปนะครับ น่าจะลงที่แทร็กสนามอย่างเดียว โดยที่มีไฟด้านหน้า LED นะครับ รวมเข้ากับซุ้มล้อของด้านหน้า และยังออกแบบตัวรถให้มีฝาครอบล้อนะครับ เพื่อเพิ่มแอโรไดนามิก ส่วนห้องโดยสารถูกออกแบบให้มี 1 ตำแหน่งนะครับ โดยที่ห้องโดยสารถูกออกแบบให้ไกลจากด้านหน้าพอสมควร ดีไซน์ดูเป็นรถแข่งไฮเปอร์คาร์มากเลยนะครับ ดูเกินจินตนาการไปมากพอสมควรเหมือนกัน โดยที่ด้านท้ายเป็นไฟแนวตั้งนะครับ ครีบแอโรไดนามิกแล้ว Rocket Booster ที่โดดเด่นมากๆ โดยที่ไฮเปอร์คาร์ในฝันคันนี้นะครับ จะทำการขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าผสมผสานกับ Rocket Booster ที่ใช้ไฮโดรเจนเหลวนะครับ ช่วยให้รีดพละกำลังได้สูงสุดถึง 2,600 แรงม้าสำหรับรถยนต์คันนี้ในรุ่น standard นะครับ ส่วนในรุ่นลงแข่งนะครับ สามารถเพิ่มความเร็วได้สูงสุดถึง 526 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งตัวนี้ต้องวงเล็บไว้นะครับว่าในจินตนาการด้วย โดยที่ผู้ออกแบบอย่างนายแม็กชไนเดอร์นะครับได้นำรถของ Tesla ตัว Roadster ที่ดีที่สุดของค่าย Tesla นะครับมาออกแบบให้ติด booster ของยานอวกาศของ SpaceX โดยที่คำนวณแล้วจะสร้างความแรงของรถคันนี้ได้มากถึง 2,600 แรงม้า โดยที่เพิ่มความเร็วสูงสุดไปอยู่ที่ 467 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากเดิมที่ประมาณ 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วด้วยแรงกดจาก booster พิเศษทำให้แกนล้อแต่ละแกนที่ทำหน้าที่แยกกัน สามารถทำให้รถคันนี้เลี้ยวได้แม้เจอแรงเหวี่ยง 4G โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าจะพลิกคว่ำได้เลย ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าหากเป็นรุ่นที่ใช้ในการแข่งขันจะเสริมพละกำลังไปได้ถึง 2,950 แรงม้า และยังทำความเร็วได้ถึง 526 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ รถรุ่นนี้ต้องติดตั้งแบตเตอรี่และก็ booster ของจรวดทำให้รถรุ่นนี้มีน้ำหนักมากถึง 2.67 ตัน ด้วยน้ำหนักขนาดนี้นะครับ ก็ต้องแลกมากับระยะทางที่ต้องวิ่งลงได้น้อยลงนั่นเอง ซึ่งจากที่คำนวณแล้วนะครับ จะวิ่งได้เพียง 1 ใน 10 จากรุ่นปกติที่วิ่งอยู่ในท้องถนนนั่นเอง ส่วนแรงบันดาลใจในการออกแบบรถยนต์รุ่นนี้ของทางด้านนายแม็กชไนเดอร์นะครับมาจากแนวคิดของจรวด SpaceX นะครับที่ใช้ booster ในการปรับองศาของการบิน ถ้านำมาใช้กับยานยนต์จะเกิดอะไรขึ้น จนได้มีการพัฒนาและออกแบบตกแต่งจนกลายมาเป็น Tesla SpaceX Model R Hypercar คันนี้นี่เอง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การที่จะสร้างรถยนต์คันนี้ออกมาเป็นจริง ก็ต้องอาศัยการพัฒนาอย่างยาวนานพอสมควรเหมือนกัน และก็ต้องผสมผสานกับนวัตกรรมเทคโนโลยีอีกจำนวนมาก ซึ่งในโครงการนี้นะครับก็เป็นเพียงแค่ concept idea เองนะครับ โดยที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดขึ้นจริงมาได้เมื่อไหร่ แต่กลายเป็นอีกหนึ่งแนวคิดที่น่าสนใจนะครับในการต่อยอดวิศวกรรมทางด้านยานยนต์ หลายๆ คนที่ชื่นชอบนวัตกรรมยานยนต์ใหม่ๆ ก็คงจะชอบสิ่งนี้กันนะครับ แล้วพี่น้องชาว Easy Car ล่ะครับ ชอบสิ่งนี้ไหม อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เหมือนเดิมนะครับ ผมยังอ่านทุกคอมเมนต์ และก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆ จะได้เห็นเป็นคนแรกๆสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ